สวัสดีครับอ่ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเฮียไม้พบกับรายการที่เราอยู่ในช่วง
สวัสดีครับ อ่า ช่วงรายการปล่อยรถสวัสดีครับ คุณผู้ชมสาวก Fortuner ตอนนี้ไม้และน้องซันอยู่ในช่วงจะเอาไหมล่ะ อ่า คุณผู้ชมเป็นยังไงบ้าง
สำหรับรายการนี้ก็จะเป็นการปล่อยรถสวยๆนะครับต้องบอกก่อนเลยว่ารอบนี้คันนี้นี่สวยจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นรถใหม่แทบจะเรียกว่าชนป้ายแดงเลยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรครับเฮียไม้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ตัวนี้เนาะเป็นรถรุ่น โตโยต้า Fortuner เนาะปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันสี่ พร้อมชุดแต่ง TRD เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
โอ้โหต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นรุ่นที่ Fortuner ที่ขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับสำหรับรุ่น สองจุดสี่ วี นั่นเองที่พิเศษกว่านั้นนะครับคันนี้อย่างที่เฮียไม้บอกคือแต่ง TRD มานั่นเองนะครับชุดแต่ง TRD ต้องบอกว่ามูลค่าแพงเหมือนกันนะที่แต่ง TRD อ่าสำหรับโปรโมชั่นครับเฮียไม้อย่างแบบที่เราให้ลูกค้าทุกท่านเลยใช่ไหมครับสำหรับทุกคนที่มาออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ก็คือเลยฟรีครับค่าจัดสัญญานะครับฟรีค่าโอนฟรีหมดทุกอย่างครับผมอย่างที่สองครับฟรีภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่สามนะครับรับประกันหลังการขายก็คือหกเดือนหรือ หมื่น กิโลนั่นเองนะครับแล้วคันนี้พิเศษนะครับสำหรับรถไซส์ใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เรายังแถมประกันชั้นหนึ่งให้อีกหนึ่งปีนะครับรวมไปถึงบริการนะครับ car care ล้างรถฟรีอีกหกครั้งนะครับคุณลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมาสามารถนำรถที่ออกจากโชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์มาล้างกับเราได้เลยนะครับเฮียไม้สำหรับโปรโมชั่นนี้นะครับเฮียไม้จัดให้ทุกคนไหมได้ทุกคนไหมแบบนี้
อ่า ก็ขออนุญาตเรียนเชิญแล้วก็ ท้าท้าเศรษฐกิจกันเลยดีกว่า ถ้าคุณผู้ชมคนไหนกำลังสนใจหารถยนต์มือสองอยู่ สามารถติดต่อของผมได้ทั้งสองคัน โปรโมชั่นนี้จัดถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมครับผม
โอ้โหถึงสิ้นปีเลยนะครับสามสิบเอ็ดได้ไหมเฮีย
ครับ สามสิบเอ็ดไม่ได้ขออนุญาตไปเที่ยวเขาค้อ
แถม <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพบกับคุณลูกค้าที่พาน้อง Fortuner ดุๆคันนี้ไปจากโชว์รูมโชว์รูมของเรากันนะครับช่วงหน้าครับ สวัสดีคร
ครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ ตอนนี้ผมอยู่กับพี่อะไรครับ
เอ่อพี่ธวัฒน์พยมครับชื่อเล่นพี่โดมครับพี่โดม
อ่าอยู่กับพี่โดมนะครับผมก็สำหรับตอนนี้พี่โดมประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
เอ่อรับราชการนะอยู่หน่วยงานพัฒนาชุมชน
อ๋อวัฒนชนที่จังหวัด
จังหวัดพิจิตรครับ
ครับผมอยู่แต่เนี่ย
อำเภอตะพานหิน
อ๋ออยู่ตะปานหินใกล้ๆนี่เองจะว่าใกล้ก็ไม่ใกล้นะ
ครับผม
<laughs> แต่พี่โดมพักอยู่ที่พิษณุโลก
<laughs> บ้านบ้านพักอยู่นี่ ก็เที่ยวเที่ยวไปวันจันทร์กลับวันศุกร์
อ๋อ อ่านี่ก็คือพี่โดมของเรานั่นเองนะครับที่มาออกรถ
ครับ
Fortuner นะครับตัวใหม่ของเรานั่นเองเดี๋ยวช่วงหน้าไปสอบถามพี่โดมกันว่าประสบการณ์การออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเจอกันช่วงหน้าครับ อ่ากลับไปอีกช่วงหนึ่งนะครับ จะเป็นการสอบถามประวัติการออกรถที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นั่นเองนะครับ ผมขอถามก่อนเลยนะครับพี่โดม ได้ข่าวพี่โดมไม่เคยซื้อรถมือสองเลยใช่ไหมครับ
ครับผมไม่เคยซื้อรถมือสอง
<laughs> คันนี้คันแรกเลยใช่ไหมครับปกติขับป้ายแดงตลอดเลย
<laughs> เป็นคันแรก ครับส่วนใหญ่ก็ออกป้ายแดงฮะ
อ๋ออยาก อยากสอบถามพี่โดมว่าทำไมถึงตัดสินใจกล้าซื้อรถมือสองครับ
เอ่อก็พอดีว่าตอนนี้รถราคามันก็ค่อนข้างจะแบบเทคโนโลยีมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเนาะแล้วราคาถ้าเป็นรถอเนกประสงค์แบบเนี้ยราคาค่อนข้างจะสูง
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
ล้านอัพทั้งนั้นนะฮะล้านสี่ล้านห้า
ใช่ครับ
แล้วเราก็ไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายเนาะก็เลยเห็นว่ารถมือสองที่สภาพดีๆสวยๆอ่าราคาก็อาจจะ drop ลงมาหน่อย
อ่า
อ่าก็คิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์เราได้
อ่าเรียกว่าประหยัดกว่าป้ายแดงประมาณไม่ต่ำกว่ามาสามแสนสองสามแสนเลยนะ
ก็ อ่าอย่างน้อยก็สองสามแสนนะครับ
อ่าใช่ครับก็สำหรับใครที่สนใจรถมือสองเทียบชั้นมือหนึ่งก็ขอเชิญชวนที่
อืม
ไมค์กู๊ดคาร์ละกันนะครับต้องสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนึงครับทำไมถึงเลือกที่จะมาดูที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์ครับผม
อ๋อพอดีก็กลับบ้านเนาะผ่านไปผ่านมาตรงนี้บ่อยแล้วก็เผอิญว่าเรา เคยอยากได้ Fortuner อยู่แล้ว ผ่านมาก็เห็นจอดอยู่หน้าร้านพอดี
อ๋อ
ก็เลยลองสนใจก็เลยลองแวะมา <coughs> สอบถามข้อมูลตอนแรกก็ยังไม่ได้ตัดสินใจหรอกแต่เห็นสภาพรถสวยแล้วล่ะ
ครับผม
นะฮะก็มาพูดคุยกันแล้ว โดยเฉพาะในเรื่องของการแลกเปลี่ยนรถยนต์เนาะ ที่นี่ให้ราคาดีด้วย
อ่านะครับสำหรับรถแลกรถให้ราคาดีแน่นอนนะครับอ่าแล้วก็เลยในเรื่องของงานบริการเป็นไงบ้างครับพี่โดม
อ่าครับ ครับผม ก็ คุยเป็นกันเองดีครับ
<laughs>
<laughs> ทั้งทั้งเฮียแล้วก็ทั้งน้องๆนะครับเอ่อก็คุยเป็นกันเองดีฮะมีอะไรก็ปรึกษาเหมือนพี่เหมือนน้องครับก็มีปัญหาก็ ซื้อไปแล้วเฮียยังบอกว่ายังสามารถจะใช้ไปแล้วสักสี่ห้าปีรับซื้อต่อคืนได้อีกอย่างเงี้ยฮะ
อ่าเอา เอามาคืน ใช่ อ่า
ครับผมแล้วบอกว่าให้ราคาดีแน่นอน
ใช่ครับก็สำหรับใครที่สนใจออกรถยนต์มือสองนะครับก็อย่าลืมที่ไมค์กู๊ดคาร์แล้วกันสุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากน้องฟอร์จูเนอร์คันนี้นะครับไว้ในครอบครัวพี่โดมอีกคันนึงนะครับถือว่าเป็นลูกรักอีกคนนึงกันแล้วกันดูแล้วจะรักมากเลยนะคันนี้
ครับ <laughs> ต้องดูแลเป็นพิเศษอยู่แล้ว <laughs> เพราะผมใช้รถค่อนข้างทนุถนอมนะครับ
อ๋อใช่ครับเพราะว่ารถที่พี่โดมเอามาแลกเปลี่ยนกับเราเนี่ยเรียกว่าสภาพดีมากๆนะครับอ่าสำหรับใครที่สนใจรถมือสองก็อย่าลืมแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ท้ายที่สุดผมขออนุญาตขอให้พี่โดมนะครับประกอบอาชีพนะครับก้าวหน้าก้าวหน้าแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็ฝากดูแลน้องฟอร์จูเนอร์คันนี้ด้วยนะครับ
โอเค ครับผม ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ก็อย่าลืมใครที่สนใจมีช่องทางติดต่อไว้ที่เพจเลยหรือว่าด้านล่างนี้นี่เองนะครับใครที่อยากออกรถมือสองสวยๆแบบนี้พร้อมของแถมอีกก็มาอย่าลืมที่โชว์รูมไมค์กู๊ดคาร์นะครับวันนี้ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ